เท่าไหร่
ปาเมียมาเลยจะคบกันแบบสบาย
อาจารย์ไหน
ให้อายปา เมียมา
สีแดงอาจารย์
ขอบคุณนะคะ
ทดสอบ มาแล้วนะครับ ประธานสีแดงนะครับอัดฉีดมาแล้วนะครับลูกละ 1,000 บาทนะครับ สุดยอดเลยนะครับสีแดงอัดฉีด ลูกละ 1,000 บาทนะครับ จากประธานสีนะครับ สีน้ำเงินยังอัดฉีดอยู่นะครับ4ลูก20นะครับ
บ่เอาตัวให้เป็นเต่าสายตาฉันให้ไม่นา ผู้บ่าวมีแฟนผู้บ่าวมีแฟน บ่เอาเด้อ ปาเมียมาเลยปาเมียมาเลยอายใจบ้าใจบ้าลับลับลอลอน้องละว่ามาเธออย่ามาคบซ้อนมันละบ่ดีอายเอ้ยอยากได้อีหลีปาเมียพี่มาเลยสิทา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 เด้ออายเอ้ย เป่าไปปาเมียมา แค่ยังคนเห็นผี คนเห็นผีไอ้มันขอแค่คนเห็นผี เฮ้ยเฮ้ย ใส่บัว เมียมาเลยพาเมียมาเลยอายใจบ้าใจบ้าลับลับลอลอลอละมาเมื่อเธออย่ามาพบสอนมันละบ่ดีอายเลยอยากได้อีหลีพาเมียพี่มาเลยสิทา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 เด้ออายเอ้ยมาเอาไปปาเมีย พี่จ๋าอย่าหาทำจังสี พี่จ๋าอย่าหาทำจังสี ทางนี้มีบ่มีคนว่าแค่พาเมียมา พี่บ่ ยอมอยากให้เป็นต่อละทำบ่
เป่าไปแล้วนะครับ สีน้ำเงินโดนใบเหลืองไปนะครับ
เป่าพาเมียมา เด้อ
แพทย์สนามไปแล้วนะครับ
ถ้าป้าบ่ได้ก็ลอยมาก่อนเด้อผู้บ่าวเด้อ งานดีนะ หลายเมื่อละนั้นเจ้าบ่ตอบแชทตอนนี้เราเด้อ ตอนนี้บ่ตอบกันหลายวันอยู่กับเขาหรือว่าจังใดจะเข้าจากได้คือบ่แน่ ลงสตอรี่เพื่อหากับบ่เบิ่งแค่บนก็คิดถึงกันคือบ่ไหลให้แน่สิตายละติคิดฮอดก็คิดฮอดแน่ใช้ขาแท้ก็เธอ อายุกับเขา ใส่บ่ คือบ่บอกบ่
โอ้ เกือบครับเกือบครับ
ยังไงคะ ลอยมาแน่มาแน่พอจะข้าวลอยมา
แดงกำลังเร่งนะครับจะตีไข่แตกได้ไหมนะครับ
ในจอจะขาดใส่ตา เบิ่ง โอ้มาสิมาตลาดหรือว่ามาเซเว่นก็เลยมามองไม่เห็นในชีวิตสุดท้าย เจยกยังเจยกยังยังเลยเหรอ เสียใจอ่ะ
แพทย์สนามนะครับ แพทย์สนามเชิญแพทย์สนามด้วยนะครับ
ขอเสียงคนหลอยผัวมาหน่อยครับผม รวมมิตรบะหมี่ MK รสแรง
ลูกบอลครับ ลูกบอลอยู่ไหนนะครับ
อยู่กับเขาใส่บอกคือบ่บอกบ่กล่าว ลอยมาบ่ได้ตีจังหา
จับตาดูลูกนี้ไว้นะครับ ตีไข่แตกได้ไหมนะครับ สีแดงนะครับอัดฉีดจากประธานสีนะครับ 1,000 บาทนะครับ ลูกละ 1,000 บาท ไม่เข้าครับโอ้โห
วันนี้ครับโอ้โห โทษเลย เป็นเงียวมากหันเงียวเป็นส่วนเลย มาได้ไปโอ้โห ได้อีกได้ต่ออีกได้อีกโอ้ยยังมีตัวอีกว้าว มาอีกมาเป็นไงน้ำเงินได้ไหมน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินตัวอีกน้ำเงินได้ไหมน้ำเงินแดงได้ไหมว้าวครับ มาครับมาครับสีน้ำเงินว่าไงครับสีน้ำเงินมาต่ออีกครับสุดท้ายมาครับโอ้ฟาวไงโอ้ ใบจะนำ ใบเหลืองครับโอ้โทษครับพูดผิดครับใบจะนำเนี่ยใบเหลืองครับมาครับขอไปครับครับผมขอบคุณมากฮะ นี่แหละครับคือการกีฬาต่อต้านยาเสพติด อภัยไว้กันครับขอโทษกันครับเป็นปกติธรรมดานะฮะ ทุกคนครับนักเรียนนักศึกษาที่อยู่ตรงนี้ครับก็ขออภัยกันครับตามผิดแล้วขอโทษกันครับขออภัยกันครับทุกอย่างก็จะเกิดขึ้นคือว่าความสามัคคีของเรานะครับ นะมาครับมาดูว่าฝีที่ของสีน้ำเงินเป็นยังไงครับ แต่ที่แน่ได้ยินข่าวว่า 1,000 บาทครับ 1,000 บาทของสีแดงนะครับ แต่สีน้ำเงินนะสีลูก20ครับ หนักกว่าสีม่วงครับ3 ลูกร้อย สีม่วง3 ลูกร้อยครับแต่สีน้ำเงินครับสี่ลูก20ยิ่งหนักกว่าสีน้ำเงินสีม่วงอีก มาครับมาครับโอ้โหจับได้อยู่มาครับมาไปได้ไหมมาแล้วม่วงมาโอ้โหผ่านนะ มาแดงได้แดงได้มาแดงไปแดงไปสู้ไหมแดงไม่ไหวครับสีน้ำเงินยังมีประตูอยู่ไหมโอ้โห เปลี่ยนตัวครับ สีแดงสีแดงขอคนเชียร์เลยสีแดง กา ผิดที่เลยสิ่งแดงไอ้สิ่งแดง น้ำเงินไปครับกลับคืนมา บรรยากาศวันนี้นะเป็นความสุขของคุณสุขนะครับ ดูครับคุณครูฮะคุณครูทศครับตากแดดก็ยังยอมครับ ทำวิดีโอฮะ เพื่อการเรียนการศึกษา มอบให้ท่านสุดยอดนะครับ มาครับสีแดงตีเสมอได้ไหมไม่ได้นะเอาอีกไม่ได้ไปคุณเมย์โอ้โห อย่าลืมนะครับสีแดงครับ อันนี้ของจริงนะ ของจริงของแท้เลยครับสีแดงครับ ถ้ายิงเข้าครับอาจารย์สมบัติชัยให้ 1,000 บาทครับ ออกไปอีกครับ มาต่อไปอีกเบอร์8ส่งให้สีแดงก็ได้ไหมไม่ผ่านสีน้ำเงิน มาไปแล้วก็โยนอย่างสวยงามเลยผ่านสีแดงไม่ได้น้ำเงินไม่ได้ไม่ผ่านครับ ตอนนี้อาจารย์ธีรศักดิ์ วิเคราะห์อยู่3 ลูกแล้วครับอาจารย์ธีรศักดิ์ยังจ่ายอยู่นะ3 ลูกนะครับเมื่อกี้จ่ายไปแล้ว35 บาทนะได้1 ลูกส่วนสีแดงครับสีแดงครับ 1,000 บาทครับ1 ลูกฮะ วิเคราะห์ดูครับจ่ายให้ดีครับโค้ดอยู่ไหนครับ ปังมาผ่านไม่ผ่านมายังไม่พอพร้อมอยู่ครับทุกอย่างสีแดงครับ 1,000 บาทครับเดี๋ยวนี้เอาไปเลยครับ1,000 บาทครับกินจะหอน มากินข้าวสนุกสนานนะครับสำหรับนักเรียนศึกษาที่แบบฟุตบอลอยู่ตรงนี้ครับ1,000 บาทครับ1,000 บาทครับว่าไงครับผ่านหัวไป เอา ครับสีน้ำเงินยังได้หนึ่งลูกครับ35 บาทจ่ายไปแล้วครับอาจารย์ธีรศักดิ์ครับ35 บาทครับ3 ลูกร้อย แต่สีแดงครับ 1,000 บาทครับหนึ่งลูกครับ หนึ่งลูกครับ 1,000 บาท มายังไปอยู่ยังพลาดอยู่พลาดไม่พลาดไม่เป็นไรยังออกมาครับ มีโอกาสแล้วว่ายังไงครับสีน้ำเงินยังต่อไปขึ้นมาสีน้ำเงินได้ลูกอยู่สุดท้ายได้ลูกเหมือนเดิมสีน้ำเงินได้ลูกอยู่แล้วก็มาครับกลับมาสีแดงมายังไงกลับไปไหมสีแดงมาน้ำเงินมาไปครับน้ำเงินไปได้น้ำเงินอยู่น้ำเงินอยู่มาน้ำเงินไปน้ำเงินได้อยู่สุดท้ายมาแดงโอ้ ฟาวครับเข้าข้างหลังครับ ฟาวครับเข้าข้างหลังครับฟาว อ้าว3 ลูกร้อยครับเป็นลูกที่2 70 บาทนะฮะสำหรับอาจารย์จิรศักดิ์ครับทั้งสีน้ำเงิน มาดูลูกนี้ฮะว่า ฟรีคิกลูกนี้ จะได้ไหม3 ลูกร้อยไม่ครับจ่ายแล้ว35 บาทครับเหลือ70 บาทที่ผ่านมาลูกที่2ครับ มาดูครับลูกนี้ จะได้70 บาทนะครับ3 ลูกร้อยฮะ ครับอย่ากระพริบตานะฮะ ทุกคนครับสีแดงครับสีแดงครับอย่ากระพริบตาว่าจะเข้าไม่เข้าสีแดงเชียร์ว่าไงเข้าไหม สีแดงเข้าไหม เข้าไหมสีแดง ไป สีแดงเข้าไม่เข้าอ้าวเดี๋ยวผ่านต่อไปครับเรายังมีเวลาอีกเยอะแยะครับที่จะตีสีแดงเงินนั้นสีแดงจะตีเสมอได้1 ประตู 0-0ครับอยู่1-1ฮะ มาครับสีแดงไปมาสีแดงได้อยู่สีน้ำเงินทางออกครับโอ้โห มาสีแดงไปสีแดงมาสีแดงมาทุ่มไปทุ่มไปทุ่มไปทุ่มทุ่มไปทุ่มทุ่มไปครับเอาทุ่มมาครับครับสีน้ำเงินได้สีน้ำเงินได้สีน้ำเงินไปสีน้ำเงินได้ได้แล้วเปล่า เจอครับเจอครับแจ็คพอตครับแจ็คพอตครับแดงก็ไม่ใช่ตัวครับสีน้ำเงินฮะ จริงครับแดงต่อยไว้เป็นสีอะไรฮะสีเหลืองคือเขา เอาสุดท้ายครับขอไปครับขอโทษครับขอโทษครับผมพลาดครับผมญาติผมเสียหายครับ เอามาดูครับผู้ชี้ตรงนี้ของสีน้ำเงินครับขยับมาอีกนิดนึงขยับอีกนิดนึงครับ เนี่ยบอลสามัคคีครับปริชาติเกมครั้งที่43ครับปีคิกขึ้นไปครับโยนขึ้นไปครับผ่านแล้วไปมาครับผ่านไปแล้วผ่านไปแล้วเงินมาน้ำเงินว่าไงสีก็ว่าไงมามาครับผ่านแล้วไปครับไปได้ไปอยู่ได้อยู่ยังเป็นอยู่สีเงินยังสีเงินอยู่น้ำเงินแดงออกไม่ออกปั๊บออกครับ เอามาครับยังสนุกสนานเลยฮะบอลคู่นี้ถ้าเกิดถ่ายทอดสดไปไม่ใช่ธรรมดานะมาครับสีแดงไปอยู่กลับคืนมาไม่ผ่าน เอาเงินส่งไปออกด้านข้างไป ครับช่วงนี้ฮะ เวลาเราใกล้กระชิดเข้ามาแล้ว กองเชียร์ทุกกองเชียร์ครับขึ้นสแตนเชียร์ครับ เพราะว่าได้ยินข่าวว่ากรรมการนั้นจะ ให้คะแนนอีกครั้งหนึ่ง นะ ก็เรียกว่า กองเชียร์ครับกองเชียร์ครับสแตนเชียร์ต่อสแตนเชียร์นะครับ เริ่มสแตนเชียร์ครับให้เต็มครับถือว่าครั้งนี้มา ผ่านไปอีกครับ น้ำเงินจะส่งออกมาอีกครั้งหนึ่งว่าไงจะตีเป็น 2-0 หรือว่า 0-0 หรือประตู 1-1 คือเราผ่านออกไปข้างนอกกับทีมน้ำเงินได้ครับ วนเข้ามาของสีของโบกอยู่ด้านบนกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับเบอร์10เขาก็มาสีแดงยังไปอยู่ยังไปอยู่ยังไปอยู่สีแดงมาไปผ่านเลยผ่านเลยผ่านออกครับ สีเงินครับเป็นคนทุ่มมาครับ ผมเข้ามาหาเพื่อน 07ว่าไง07 07ส่งเข้ามาไม่ผ่านอีกครั้งหนึ่ง บอลไหมครับ ขออนุญาตครับ คน ขออนุญาตทำมันครับ ขอความอนุเคราะห์ครับลูกฟุตบอลอยู่ข้างนอกฮะ ช่วยความอนุเคราะห์ส่งให้อีกหน่อยนะครับ ขอบคุณมากครับและขายกาแฟครับขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณมากครับ มาสีแดงยังไปต่ออยู่สีแดงส่งไปเรื่อยๆก็ว่าไงโอ้โห ตัวดาวไม่พอ เหมือนตุ๊กแกเลยครับเดี๋ยวเราจับลูกบอลครับกลับมาอีกครับสีแดงยังได้อยู่สีแดงมาผ่านสีเงินสีเงินอยู่สีเงินยังได้ต่อสีเงินมาสีเงินได้ผ่านสีแดงสีแดงไปได้ไหมน้ำเงินอยู่น้ำแดงเอาแดงเอาแดงไปไม่ฟาวโอ้โห มาครับมาดูลูกนี้1,000 บาทครับ1,000 บาท ผีชี้ลูกนี้ครับ อะไรจะเกิดขึ้นครับ มาดูฮะ มันจะจริงไม่จริงครับตีเสมอได้มีต่อเวลาอีกครับมีต่อเวลาอีกถ้าเกิดตีเสมอได้นะครับ1,000 บาทครับ1,000 บาท มาครับ มาครับมาดูว่าจะจริงหรือจริง จะพีชิเข้าได้หรือไม่ จะพีชิเข้าได้หรือไม่ครับ จะพลิกได้ไหม มาดูครับ มาดูครับ สิ่งที่ไม่เกิดขึ้น อาจจะเกิดขึ้นได้ ในเวลานี้มาดูครับสีแดงตีเสมอได้ไหม สีแดงว่าไง กำลังใจอยู่ไหนสีแดงสีแดงสีแดงครับ อย่าพากันครับกรรมการนะโอเคต่างคนต่างอยู่ครับตีเสมอได้ไหมเอาตั้งใหม่ตั้งใหม่ครับตั้งใหม่แล้วไงแล้วไงตีเสมอแล้วพี่กินนี่โย่โย่โย่ สุดยอดสุดยอดครับ ไม่ธรรมดาสุดท้ายมาตีเสมอได้ครับ ปัดโถ บักน้อยๆมันก็เก่งผมเนาะโอ้ยเหียนเตะบอลจะมาเก่งสุดท้ายมาสามารถทำให้เพื่อนนั้นได้เงินพันไปกินแจ่วฮ้อนเมื่อแดงอัด เอาครับตอนนี้ครับตีเสมอแล้ว1-1นะครับ เวลาก็กระชับชิดเข้ามาแล้ว มาครับโยนเข้าไปครับไม่โยนไหมมาแล้วเงินต่อไปอีกว้าวไปมาครับแล้วก็กลับคืนนะครับคืนมาของน้ำเงินน้ำเงินเสียยังรับได้อยู่แล้วก็โยนกลับมาน้ำเงินแดงยังได้อยู่แดงยังได้อยู่เบอร์66น้ำเงิน66ส่งมาเพื่อนเพื่อนว่าไงเพื่อนว่าไงแล้วส่งไปเข้ามาแล้วก็ยิงได้ไหมได้ไหมไม่ได้กลับมาสีแดงออกไปนะครับ ครับช่วงนี้นะ เราทดเวลาครับ2 นาทีครับ หมดเวลาไปแล้วแต่ทดเวลา2 นาทีครับมาครับสีน้ำเงินมาไงครับกลับมาสีแดงครับเอามาสีน้ำเงินไปต่อไปต่ออีกยังมีต่ออีกไปอีกน้ำเงินแล้วก็น้ำเงินแล้วก็น้ำเงินแล้วก็น้ำเงินกลับมาอีกแล้วก็โยนไปโอ้ อาครับกรรมการครับ แพทย์สนามอยู่ไหนฮะแพทย์สนามครับแพทย์สนามไปนะครับเอาเข็มฉีดยาไปด้วยครับกัน แพทย์สนามเลยครับเอาไปแล้วเดี๋ยวบอกยาดมยาดังไป ดูครับคนที่ป่วยอยู่กลางสนามครับ ตอนนี้ มาดูครับว่าเราทดเวลา2 นาที นะครับตอนนี้ตีเสมอครับ1-1ไปเรียบร้อยแล้วนะ สุดท้ายมาประธานครับ 1,000 บาทครับเย็นนี้กินเนื้อย่างเกาหลีครับ สำหรับสีแดงครับส่วนสีน้ำเงินครับ35 บาทกับอาจารย์จิรศักดิ์ครับ มอบเลยครับ สีลูก20ลูก25 บาทลูก25ครับลูก25 บาท ฮะครับมาดูครับว่าสีแดงจะตีไปที่2-0หรือ2-2ไหมหรือ2-1มาดูครับสีน้ำเงินสีน้ำเงินไปครับสีเบอร์9เบอร์9จับได้เบอร์9เข้ามากลับมาส่งมาเบอร์11เบอร์11เข้ามาเบอร์10กลับไปโอ้ สามัคคีครับคือพลัง ฟ้าครับ มาดูว่าฟรีคิกลูกนี้นั้นลูกนี้อาจจะมีโอกาสนะครับเป็นลูกที่2 2,000 บาทครับวันนี้ถ้าเกิดว่า 1,000 บาทไปแล้วไปกินแจ่วฮ้อนถ้า2,000 บาทไปจำนานเลยครับไปจำนานอย่างเดียวนะครับ2,000 บาทครับ2,000 บาท ครับเจอครับโชว์ได้ไหมครับได้ไหมได้ไหมโอ้โห มาเพื่อนเราคนเราอีกครั้งหนึ่งโอ้มาน้ำเงินน้ำเงินไปมาน้ำเงินแดงผ่านมาดู น้ำเงินปั๊บหมดเวลากัน นะครับ